สวัสดีครับเพื่อนๆนักประดิษฐ์นะครับเพื่อนๆชาวนาที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันแล้วครับ ผมช่างบอยนะครับ คนจนคนรังยาลูกชาวนาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ วันนี้ก็จะมาประกอบ สิ่งประดิษฐ์มาให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดพ่วงนะครับ ตัวนั่งขับนะครับอันนี้ก็ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ช่างเสือประกอบให้ดูนะครับนี้ก็จะเป็นสลักนะครับใช้สลักสองตัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับป้าบมาให้นะครับ อ่านี่ตัวนี้ก็จะเป็นคออ่อนครับยกขึ้นยกลงได้ครับ อ่านะครับตัวนี้นะครับที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับคือตัวนี้ครับตัวตัวเอวอ่อนครับตัวนี้ตัวเอวอ่อนนะครับอ่านะครับตัวเอวอ่อนครับ ตัวนั้นคออ่อนเอวอ่อนนะครับอ่าเป็นเป็นสองเอวอ่อนนะครับ อ่าตอนแรกว่าจะทำแบบสามเอวอ่อนนะครับแต่ว่าไม่มีงบครับงบไม่มีนะครับก็เอาแค่เอ่อสองเอวก่อนนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้แบบว่าจะทำเป็น อ่าห้องเต้ครับแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่มีงบครับก็จะจะทำไปแค่เต้ห้องก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเอ่อรอเดียวก่อนนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวอ่ะใช้ตัวพ่วงให้ดูก่อนนะ อ่าใช้ตัวพ่วงให้ดูก่อนนะครับตัวตัวนี้ก็ อ่าสลักก็ไม่มีครับสลักเอ่อยังยังไม่หาซื้อครับเอ่อมีเงินซื้อครับเอ่อเอาเอาเดี๋ยวเอา ตัวอันนี้เสียบให้ดูก่อนครับ อ่านี่นะครับอ่านะครับนี่คือนี่นะครับก็ประมาณนี้ครับ บอกก็ยังไม่มีนะครับนี่นะครับก็ นี่นะครับก็ยกขึ้นยกลงได้ครับอ่าช่างเสือยกขึ้นยกลงให้ดูหน่อยอ่านี่ครับโยกได้นะครับโยกได้นะครับ อ่านะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเออมีปืดนะครับนี่นะครับ ก็จะเลี้ยวได้แค่ตัวนี้นะครับนี่นะครับนี่นะครับ นี่ครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจะ รู้นะครับอยากจะทำนะอ่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้ ตัวตั้งนะครับตัวตั้งที่ติดที่ผมจะเชื่อมติดกับรถไถเลยนะครับก็หมดอยู่ที่ยี่สิบสองเซนนะครับ ตัวนี้ความยาวครับแต่รวมบูทนะครับรวมบูทอยู่ที่สี่สิบหกเซนนะครับ นี่นะครับรวมบูทอยู่ที่สี่สิบหกเซนนะครับตัวนี้นะครับ ความกว้างครับความกว้างของตัวนี้นะครับก็เอาเอาตัวนี้เป็นเป็นอาจารย์ครับเอาตัวนี้นะครับนี่สามรูตัวนี้เป็นอาจารย์นะครับเอากว้างเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะจะเล็กจะเล็กกว่าตัวนี้นะครับจะเล็กกว่าตัวนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับความความกว้างก็อยู่ที่สิบ สิบเอ็ดเซนนะครับผมอยู่ทำทำที่สิบเอ็ดเซนนะครับนี่ประมาณสิบเอ็ดเซนนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ความกว้างรอบนอกก็อยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเซนนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองนะครับตัวนี้นะครับ ความยาวนะครับความยาวตัวนี้อยู่ที่เมตรนะครับเมตรสิบครับรวมบูทนะครับเมตรสิบรวมบูทนะครับนี้ ก็ประมาณนี้ครับ สนใจก็มาดูได้นะครับถ้าใครสนใจครับตัวนี้ก็เพิ่งทำเสร็จครับยังไม่ทาสีนะครับเดี๋ยวทาสีเสร็จว่าลองงานเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูทีนะครับที่ตอนที่ถ่ายจริงนะครับ วันนี้ก็เป็นแค่คร่าวๆก่อนนะครับ